จะได้ ให้พวกเราทราบไว้ ในเบื้องต้น วันที่สี่ คือ วันที่สี่ที่ห้าเนี่ย ทาง วัดป่าบ้านตาท่านจะจะมีงาน เขาเรียก พิธี สมโภชก็คือการเปิด ฉลองพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์คือเสร็จเปิดอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นก็จะมีงานบุญ วัดเราก็ได้ ได้ทำบุญเพื่อการสร้าง พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นี่เขาเรียกว่าเอาจริงเอาจังมาก ถึงขนาดที่เรียกว่ากฐินสามปีซ้อนเนี่ยเรายกให้หมด ยกให้หมด เท่าที่ได้มีโอกาสได้เห็นอยู่ในแวดวงก็ยังไม่ปรากฏว่ามีวัดใด ที่ยก กฐินทั้งหมด ทุกบาททุกสตางค์คือเราทำเพื่อน้อมบูชาองค์หลวงตาอย่างแท้จริง สิ่งใดที่เราจะถวายให้ท่านได้ในวิสัย ที่ศิษย์พึงปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ก็พยายามทำสุดความสามารถ เรียกว่า เมื่อถึงวาระที่ ต้องการจะสร้างพระเจดีย์เราก็ทำต้องการจะสร้างอะไร พระวิหารก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลาง องค์ที่เป็นคล้ายๆโบสถ์อยู่ตรงนั้นตรงส่วนกลางเราก็ทำ จะทำพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นเรื่องราวชีวประวัติขององค์หลวงตา อยู่ในรูปของสื่อ สื่อ สื่อสมัยใหม่มีทั้งภาพและเสียง อันนี้ก็เราก็ร่วม เอา เรียกว่าทุ่มทุกสิ่งทุกจุด พอถึงจุดที่จะต้องทำต้นไม้ ต้นไม้ต้องระดมทำผ้าป่าต้นไม้ ใช้งบเท่านั้นเท่านี้เราก็ ทำเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ คือเรียกว่าต้นไม้ที่ปลูกทั้งหลายทั้งปวง ก็เราก็ทุ่มลงไปว่าเป็นล้านนะจากวัดเรา แล้วก็พอมาถึงขั้นที่เรียกว่าต้องถมดิน ก่อนหน้านี้ก็ฉัตรฉัตรทองคำ คนยังไม่ค่อย รู้จักกว้างขวางเท่าไหร่ เรียกว่ายังไม่ค่อยมีผู้คนสนใจเท่าไหร่ในเวลานั้น ฉัตรทองคำ ที่สวนแสงธรรมเนี่ย เราก็ ทุ่มเทเลย มีเก้าอี้กี่ที่นั่งร้อยที่นั่งเหลือหรือเท่าไหร่ร้อยห้าสิบที่นั่งหรือสองร้อยที่นั่ง ไม่มีใครจับจองเท่าไหร่วัดเราเอาจริงเอาจังเราติดต่อญาติธรรมผู้นั้นผู้นี้เอา จนกระทั่งเก้าอี้ ที่มาจากวัดเราเนี่ยสามในสี่ สามในสี่อาจจะมากกว่านั้นอีก จนกระทั่งก็ต้องบอกพอแล้วพอแล้วโควต้ากกสะท้อนเยอะเกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ นี่คือเรื่องฉัตรทองคำจนกระทั่งมาถึงล่าสุดก็คือเรื่องดิน จะต้องหาดินในบริเวณนี้พอรถบรรทุกจะต้องขนไปขนไปขนไป เพื่อเอาไปถมที่นาซึ่งอยู่ต่ำ อย่างน้อยก็เอวละเอวละยืนไปเนี่ยตรงระดับเอวละที่นาไปเดินดูสิที่นาแถวๆข้างๆเขาต่ำแค่ไหน ต้องการดินจำนวนมากกว่าหนึ่งแสนคิวแสนคิวคืออย่างน้อยไม่รู้จะไปหาที่ไหน จะไปหาที่นั่นจะไปหาที่นี่ไปหาที่นั่นก็ได้อย่างเล็กอย่างละน้อย เราก็เห็นนี่แหละ ด้านหลังวัดเรา พอที่จะทำเรายังพูดอีกว่าด้านหลังไม่พอเอาด้านหน้าอีกว่างั้นเถอะคือเราตั้งใจจะให้หลวงตา เราถือว่าพื้นแผ่นดินผืนนี้เป็นของหลวงตาไม่ได้เป็นของเราไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเอาดินของหลวงตาไปถวายให้หลวงตาจะเป็นอย่างไร ไม่มีคำว่าผิด มีแต่คำว่าอนุโมทนาสาธุแม้แต่หลวงปู่บุญมีถ้ำเต่าท่านก็ยังอนุโมทนาสาธุ นี่ท่านสร้างทั้งข้างข้างหลังและข้างหน้า นั่นแหละเราตั้งใจเพราะว่าเขาบอกว่าแสนคิวไม่พอข้างหลังนี่ไม่พอพูดอย่างนั้นเลยนะวิศวกรมาดูกัน ผู้ชำนาญก็มาดูกันเพราะว่าไม่พอไม่พอเอาตรงไหนจะพอเอาเอางั้นเถอะเราให้หมด นี่คือในที่สุดก็ได้จากวัดเราทั้งหมดทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้น ฝั่งนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์วัดเรา หันหน้าเข้าสู่พระเจดีย์จากถนนใหญ่จากถนนสี่เลนนะหันหน้าเข้าไปเนี่ยฝั่งซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์จากวัดเรา ถมทั้งถมนาทั้งถมสระ สระอยู่ด้วยไปดูภาพแผนที่ดาวเทียมเก่า จะมีสระด้วยถมหมด ทางขวานี่จากวัดเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาถมกันมาก่อนแล้วเราเห็นเขาถมก็เลยก็เลยเออเขาถมกันเขาต้องการดินใช่ไหมเอาดินดินที่นี่นะเราให้ได้ นี่อันนี้คือความมุ่งหมายมีอะไรเราให้หมดท่านต้องการทองเหรอสำหรับฉัตรเราหาให้ ต้องการเงินเหรอสำหรับสร้างส่วนนั้นสร้างส่วนนี้สร้างส่วนโน้นเราหาให้ เพราะนั้นกฐินจึงไม่เคยเหลือเลยตลอดสามปี เราตั้งใจว่าเราจะยอมฉันข้าวคลุกน้ำปลาก็เอานะพระพวกเราตั้งใจอย่างนั้นเพื่อตอบแทนบุญคุณขององค์หลวงตาที่มีต่อเราเฉพาะตัวและยังมีต่อส่วนรวมนะคือต่อวัดแห่งนี้ นะแล้วก็ต่อบ้านต่อเมืองต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ท่านมีคุณอันยิ่งใหญ่ แม้แต่เทวดาเทวบุตรอินทร์พรหมก็แซ่ซ้องมาขอฟันหลวงตาไปขึ้นบูชานุ่นเนี่ย กี่ชั้น เทวดาทั้งหลาย มาขอเนี่ยมาใน ท่านว่าเป็นนิมิตฝันของท่านผมคงไม่ใช่นิมิตฝันหรอกความรู้ขององค์หลวงตานั่นแหละ และยังอนุโมทนาแซ่ซ้องที่ท่านได้ออกมาทำโครงการช่วยชาติทำให้คนทั้งบ้านทั้งเมืองพากันถวายเงินถวายทองถวายเป็นต้นเงินต้นทองมาเต็มไปหมดไม่เคยปรากฏมาก่อนในตั้งแต่มีพระสงฆ์ ในอดีตกาลจนถึงสมัยปัจจุบันนี้นี่ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมามีใครล่ะที่จะเที่ยวเอาต้นเงินต้นทองไปถวายกันทั้งบ้านทั้งเมืองเอามีใครเอา เนี่ยเพราะฉะนั้นเทพเทวาเขาก็เปิดทางสวรรค์ พรหมโลกนั่นก็ต้องอนุโมทนาโอ้ท่านเป็นพระสาวกที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายพากันทำบุญก็จะไม่แซ่ซ้องได้อย่างไรนี่แหละจาก การช่วยชาติขององค์หลวงตา เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญคุณที่ท่านมีต่อส่วนรวมขณะนี้ ดินก็ยังน้อยไปแล้วเอาไปเอามาเขาเลยมาเอาเกินนะตอนแรกเขาจะเอาแสนคิวเขาเลยเอาฟาดแสนห้าเลยข้างหลังเนี่ยเลยลึกเป็นเหวเลยเลยไม่ยอมเอาข้างหน้าหลอกให้เราเอาต้นไม้ออกซะ <laughs> นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรต้นไม้เป็นประโยชน์จะสร้างวัดสาขาของหลวงปู่บุญมีได้ถึงสี่วัดนะ เนี่ยถ้าท่านทำสามวัดแล้วก็เนี่ยวัดหนองแดงเนี่ยก็มาเอาไป เทศบาลก็ขอไปจะทำพิพิธภัณฑ์อะไรของท้องถิ่นประจำท้องถิ่น แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนี่ก็กะว่าจะไปทำอะไร อะไรของ ศาลาประชาคมหรือไงนั่นแหละนี่ก็ไม้จากหลวงตานั่นแหละไม่ใช่ใคร นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในสมัยของหลวงตานี่ก็ได้ทำประโยชน์อันกว้างใหญ่ให้แก่ส่วนรวมอันนี้ ดินเนี่ยเข้าไปเดินดูได้เลยมาจากวัดเราจะเป็นอะไรได้ต้องมีดินนี่แหละเพื่อพยุงให้เกิดงานต่างๆให้เกิด ต้นผลไม้รากไม้ขึ้นมาให้เกิดที่จอดรถบรรดาผู้คนที่มาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องอาศัยดินแห่งนี้แหละมาจากความ เห็นบุญเห็นคุณมาจากความเสียสละของพวกเราที่เห็นบุญเห็นคุณของท่านอันนี้พวกเราจะได้ทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการโดยในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นผู้ ท่านก็เดิมท่านตั้งใจว่าจะมาอีกแต่ได้ทราบว่าท่านก็ ติด งานซึ่งเป็นผู้มีพระคุณแก่ท่านเป็นอะไรก็เรียกเป็น ผู้อภิบาลตั้งแต่ท่านยังเล็กๆนี่ จะมีงานพระราชทานเพลิงที่วัดเทพศิรินติดตรงนั้นก็เลยมา เลยมาไม่ได้ท่านก็ส่งเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นประธานโครงการอยู่แล้วเป็นผู้ที่ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ไม่มีใครทำให้เกิดได้เพราะองค์หลวงตาสั่งห้ามไว้อย่างขาดเพราะงั้นสั่งไว้กับหลวงปู่ลี เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใคร เปิดได้แต่ท่านพูดไว้กับหลวงปู่ลีว่าท่านยกเว้นให้ฟ้าหญิง หากฟ้าหญิงท่านประสงค์ เนี่ยหลวงปู่ลีท่านก็เลยเปิดช่องนี้ขึ้นมาถ้าไม่มีหลวงปู่ลีมาเปิดช่องนี้สิ่งนี้เกิดไม่ได้นะเพราะลูกศิษย์เคารพในคำสั่งเสียของหลวงตาหลวงปู่ลีเป็นผู้เปิดทำให้สิ่งนี้สร้างขึ้นมาได้เพราะหลวงปู่ลีเอาคำนี้มาพูดแต่ท่านไม่พูดเร็วท่านปล่อยให้เหตุการณ์มันดำเนินไปจนกระทั่งเขาไปออกแบบอะไรหมดแล้วท่านค่อยมาพูดว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นก็มีส่วนที่เปิดทางให้ฟ้าหญิงเข้ามาได้การสร้างจำกัด ให้ไม่ให้ทำเท่านั้นให้ทำเท่านี้ท่านก็สั่งไว้หมด แต่ด้วยเหตุที่หลวงปู่ลีท่านพูดช้าหลายปีผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างได้เข้าสู่ที่ประชุมได้แล้วเชิญทั้งวิศวกรทั้งสถาปนิกมาทำจนหมดแล้วจนเป็นแบบขึ้นมาแล้วไม่สามารถจะถอยไปเริ่มใหม่ได้ถ้าจะเริ่มใหม่ ก็เหตุการณ์ต่างๆก็อาจจะอาจจะไม่เป็นไปเลยก็ได้เห็นไหมยิ่งมาติดโรคภัยไข้เจ็บโควิดเนี่ยผู้คนเศรษฐกิจแย่อาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ อันนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลวงปู่ลีท่านรู้จากหลวงตาดีท่านรู้จังหวะจะโคน เพราะนั้นสิ่งนี้ก็เลยสำเร็จไปได้ โดยท่านเป็นผู้เปิดปมนี้นะยังไงต้องยกยอดคุณงามความดีให้แก่หลวงปู่ลีถ้าท่านไม่พูดขึ้นมาว่าเว้นแต่ ฟ้าหญิงเพราะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจะสร้างตรงไหนก็ได้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์นี่ หลวงปู่ลีท่านพูดแบบนี้เพราะท่านไม่ได้พูดเฉพาะพระองค์นี้ท่านพูดสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันที่มีรากฐานความเป็นมาแบบนี้ เนี่ยเรามีขนบประเพณีโบราณราชประเพณีประเพณีที่เราถือมาแบบนี้แล้วองค์หลวงตาสอนให้พวกเรา ยอมรับในสิ่งเหล่านี้ด้วยให้ให้ความเคารพนับถือ ให้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญหลวงตาท่านสอนเรามาแบบนี้เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านอยากจะทำตรงนี้ประสงค์ตรงนี้ เราก็ต้องยอมรับในตรงนี้ในฐานะที่ว่าท่านเคยทำคุณูปการในสายสถาบันแห่งนี้ไม่ได้พูดถึงพระองค์หนึ่งพระองค์ใดแต่พูดถึงทั้งหมดแต่ถ้าพูดถึงเฉพาะฟ้าหญิงก็มีคุณมากๆต่อโครงการช่วยชาติในยามที่ถูลู่ถูกังไปด้วยความยากลำบาก อะไรไม่เป็นไปนะมีแต่ฟ้าหญิงช่วยนะ เวลาที่จะมีการถ่ายทอดสดเวลาที่หลวงตาไปเทศในที่ต่างๆรู้ไหมว่าติดขัดทั้งนั้นน่ะไม่เป็นไป แต่ฟ้าหญิงเป็นคนบอกติดต่อไปสิแป๊บเดียวเท่านั้นช่องสิบเอ็ดวิทยุแห่งประเทศไทยเปิดให้หมดเพราะฉะนั้นข่าวสารของหลวงตาก็เลยเปิดไปได้ในคราวที่มีอุปสรรคขัดข้องอย่างใดก็ตามมีแต่ฟ้าหญิงเป็นผู้เปิดปมให้หมดเปิดปมให้หมด และในยามสุดท้ายที่หลวงตาเจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ยที่ท่านอะไรอยู่ที่ห้องปลอดเชื้อเนี่ยก็ท่านก็เสด็จมาเยี่ยมหลวงตาทั้งเช้าทั้งสายทั้งบ่ายทั้งค่ำจนกระทั่งถึงวาระที่นิพพานฟ้าหญิงก็มาก่อนเลยเนี่ยมาดูเรียกว่า หลวงตาท่านละ คือนิพพานไปต่อหน้าต่อตาฟ้าหญิงก็นั่งอยู่ด้วย วันนั้นผมก็อยู่ด้วยในห้อง ในในห้อง นิพพานขององค์หลวงตานั่นแหละนะภายในห้องนั้นเรียกเรียกว่าขณะในเวลาเดียวกันนั้น ในหลวงพ่อของพระองค์ท่านพ่อทางโลกท่านก็ประชวรอยู่ ท่านก็ยังยอมสละพ่อทางโลกเพื่อมาดูแลพ่อทางธรรมเห็นไหม ใจเหล่านี้ทำไมจะ ตาท่านท่านจะไม่เห็นแก่น้ำใจเหล่านี้และท่านจะไม่เปิดช่องให้พระหญิงอย่างไรก็ในเมื่อสิ่งที่ท่านได้ทำกับหลวงตายอมลำบากลำบนไปด้วยยอมถูกกดด่าไปด้วยยอมคลุกฝุ่นไปด้วย ไม่เคยมีคำว่าถอยจากหลวงตาเลยทั้งที่เขาเข้าใจหลวงตาผิดด่าว่าท่านว่าท่านมายุ่งกับเงินเป็นพระอะไรพระเป็นพระแท้ต้องไม่ยุ่งกับเงินสิอะไรเนี่ยเขาว่ากันไปเขาไม่รู้จักคำว่าพระแท้นะท่านยุ่งกับเงินแต่ท่านไม่แตะเงินท่านเอาเงินมาทำประโยชน์ท่านไม่ได้เอาเงินมาเป็นโทษแก่ตัวท่านไม่ได้เอาเงินมาเป็นโทษแก่สังคมนี่นี่ไอ้พวกที่มันไม่รู้จักมันก็ไปตีความวินัยพระตีแบบพวกมิจฉาทิฏฐิตีแบบคนที่ทำลายชาติทำลายศาสนาในขณะที่องค์หลวงตาท่านตีพระวินัยอย่างเป็นธรรมแท้ๆเพราะท่านเป็นพระไตรปิฎกเนี่ยใจของท่านเป็นพระไตรปิฎกท่านเลยตีความพระไตรปิฎกถูกต้องตามพระไตรปิฎกไม่ได้ไปตีความแบบที่เอาเงินมาเป็นอสรพิษเนี่ยท่านเอาเงินมาเป็นอสรพิษปราบมารว่างั้นเถอะนะเอาทองเนี่ยมาเป็นอสรพิษปราบผู้ที่จะมาทำลายชาติศาสนาให้อสรพิษเหล่านั้นมันกระจายหายไปนี่แหละพระอรหันต์นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาทั้งหมดจึงสมควร เพราะนั้นเราได้มีโอกาสได้ทำตีมูลค่าสำหรับวัดเราที่ได้ทำเพื่อหลวงตานะสำหรับเจดีย์แห่งนี้นะไม่นับที่ผาแดงไม่นับที่อาจารย์นพดลไม่นับที่โคราช ที่ทางใต้อะไรที่เกี่ยวข้องกับหลวงตาเราทำไปหมดนะทุกที่นับเฉพาะที่นี่ มือตีมูลค่านะเพราะว่าอย่างทองคำเนี่ยในเวลานั้นก็ตีมูลค่าเท่านั้นดินเนี่ยก็ตีมูลค่าเราตีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะสามสิบเจ็ดล้านนะที่เราได้ทำเพื่อถวายบูชาคุณขององค์หลวงตา แล้วก็ครั้งล่าสุดนี้เราก็จะทำอีกนะวันที่เขาจะทำผ้าป่าสำหรับการบำรุงพิพิธภัณฑ์ เราเป็นรายแรกที่เรา ได้กฐินมาเรายกให้สามล้านเนี่ย เป็นเงินสำหรับฝากไว้ประจำเพื่อเอาดอกเอาผลมาใช้ในการบริหารจัดการ นะจ้างเจ้าหน้าที่รปภจ้างเจ้าหน้าที่ต่างๆมาคอยรับแขกรับคนต่างๆทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง นะที่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์จะดำเนินต่อไปได้ต้องมีเจ้าหน้าที่ต้องมีพนักงาน นั่นแหละเราโอนไปเลยสามล้านเป็นปฐมฤกษ์ เพราะฉะนั้นเราทำเต็มที่แล้วสามล้านเนี่ยอันนี้จะทำครั้งสุดท้ายเราไม่มีเงินแล้วตอนนี้ไม่ได้มีเงินอะไรเพราะใช้จ่ายเนี่ยทำปรับปรุงเสนาสนะสารพัดอย่างเนี่ยพระที่จำพรรษาด้วยรู้ดีเนี่ยเป็นโควิดกันแต่ปรากฏว่าต้องมายกกล้ามเนี่ยแข็งแรงกันหมดนะท่านวิโรจน์แข็งแรงไหมเนี่ยต้องพากันยก <laughs> ยกไม้อย่างเงี้ย <laughs> ลงไม้เนี่ย ตลอดพรรษาจนมาถึงออกพรรษาเนี่ยพากันทำ ยกหินยกดินยกโอ้ยสารพัดอย่าง เนี่ยนะมีประสบการณ์อย่างเข้มแข็งเลยเพราะนั้นเงินจะเหลืออะไรนะนี่ทำไปทำไปทำไปกระจายออกไปทั่วสารพัด ทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อตอบแทนพระคุณหลวงพ่อที่ท่านให้ความอบอุ่นในที่แห่งนี้ทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความหมายขึ้นมาได้นี่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านอายุปูนนี้เลยทำทางเชื่อมไปหมดเพื่อว่าถ้าท่านไม่มีแรงเรามีรถให้ท่านนะรถเข็นท่านได้ ท่านบังคับเองได้ถ้าท่านต้องการถ้าท่านยังไม่ต้องการท่านยังเดินได้อยู่ก็ดีกว่า ถ้ายังรู้สึกเดินลำบากเรามีรถให้เลยที่เข็นตอนเชื่อมไปหมดเลยเรามาทำก็เพราะตอบแทนพระคุณท่านก็คือพระอรหันต์ของลูกผู้นี้และยังเป็นผู้ที่มีพระคุณแก่วัดวาแห่งนี้ท่านออกมาทำข้อวัดเหมือนพระผู้น้อยเลยไม่เคยถือตัวว่าเป็นประธานเป็นผู้มีอายุพรรษามากอายุมากขนาดนี้ท่านยังเผลอๆยังแอบไปปีนหลังคาแล้วก็ปัดจนกระทั่งพวกเราต้องสั่งเลยนะถ้าหลวงพ่อไปปีนหลังคาที่ไหนพวกเราต้องขึ้นไปปีนเลยนะ เพราะถ้าไม่ปีนไม่ได้ถ้าใครมาช่วยท่านจะค่อยๆหนีท่านรำคาญถ้าใครมาช่วยงานท่านก็จะค่อยๆหลบหนีไปเพราะฉะนั้นถ้าเห็นหลวงปู่ปีนหลังคาต้องขึ้นไปปีนแทนท่านนะนะ รู้นะโหนงนะนะตัวนี้นะ ต้องทำนะนั่นแหละไปบอกให้ท่านบอกว่าหลวงพ่ออย่าปีนไม่ได้ต้องช่วยเลยแล้วท่านจะรำคาญเพราะเราเองแหละทำงานไม่ถึงใจท่าน กูหนีไปดีกว่านั่นแหละแล้วท่านท่านก็จะปลอดภัยจากความช่วยเหลือของพวกเราก็ฝากให้ดูท่านอันนี้แหละเพราะฉะนั้นปัจจัยไม่เหลือก็เหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะเพราะว่าเป็นวาระที่หลวงตาท่าน งานพระราชทานเพลิงเขาเอางานพระราชทานเพลิงเนี่ยซึ่งเป็นวันที่ผู้มาเป็นประธานก็คือ ในหลวงนั่นแหละท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่ท่าน ให้อะไรสมเด็จพระราชินีพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นประธานในงานเป็นผู้แทนพระองค์ นี่แหละนี่คืองานพระราชทานเพลิงเมื่อวันที่ห้ามีนา ในคราวนี้ครบรอบสิบเอ็ดปี เลยคราวนี้ก็เป็นในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นผู้อะไรให้ผู้แทนพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าหญิง ซึ่งเป็นพระน้องนาง นะให้มาเป็นองค์องค์ประธานในงานนี้แทนพระองค์อันนี้เพราะฉะนั้นในวาระสิบเอ็ดเราก็เลยเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะฮะเนี่ยที่เราจะถวายเราทำเช็คไว้พรุ่งนี้ก็คงจะได้เช็คแล้วมั้งนะเราก็จะได้เตรียมเอาไปถวายในงานวันที่ห้า เพราะฉะนั้นนะวันที่สี่นะ เราจะออกจากนี่ห้าโมงสี่สิบห้านะถ้าเกิดไปแล้วไม่มีอุปสรรคถ้าไปแล้วมีอุปสรรคอาจจะได้กลับมาแต่ถ้าไม่มีอุปสรรคก็คือได้เข้าไปร่วมสวดเจริญพุทธมนต์บูชาคุณหลวงตาในคืนวันที่สี่นะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกองค์เตรียมพร้อม ออกรถห้าโมงสี่สิบห้าใครมีรถจะมาบริการพระก็เอาบุญเอากุศลแค่นี้บุญอันยิ่งใหญ่ใครให้ความสะดวกในเรื่องรถลาชีวิตของเรามักจะราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคแม้มีอุปสรรคอะไรมาก็จะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยความที่เราให้ความสะดวกนะอันนี้ในคืนวันที่สี่ แล้วก็วันที่ห้าเนี่ยผมพิจารณาดูอยู่ว่าผมควรจะไปหรือไม่ เพราะว่าผมก็เป็นลูก อะไรก้นกุฏิมาจากที่นั่นหรือมาเป็นนี้ได้ก็มาจาก ที่นั่นคราวนี้เป็นคราวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็จบครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ จะได้เอาถือเช็คไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนี่แหละเราทำไปแล้วสามล้านกับอีกหนึ่งพันมั้งจำไม่ผิดอันนี้ก็ยังมีเศษออกมาก็คือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นที่เราจะได้ทำเพื่อ ฝากไว้ในบัญชีประจำเพื่อเอาดอกเอาผลมาสำหรับการบริหารจัดการนี่ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของวัดเราเป็นปฐมฤกษ์ด้วยในคราวสามล้านกว่านั้นในคราวนี้เราก็มาต่อยอดเล็กๆน้อยๆเพราะเราใช้จ่ายไปมากมายแล้วไม่ได้เหลือหลอแล้วนะก็เป็นวัดที่ ถือว่า ไม่ใช่วัดร่ำรวยแต่เป็นวัดมีน้ำใจนะเป็นวัดที่จะว่ายากจนก็ได้นะไม่ได้ว่ามีอะไรใครก็มองว่าเป็นวัดมั่งมีผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรามัวแต่ทำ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 ทุกสิ่งทุกอย่างต้นผ้าป่าทั้งหลายที่ตั้งอยู่นี้ตู้นี่นี่ทำเพื่ออะไรนี่นี่ก็เพื่อคลังหลวงต้นอันนี้ล่ะ ตู้เซฟทำเพื่ออะไร ทำเพื่อโรงพยาบาลโรงเรียนเห็นไหมนู่นก็เหมือนกันนู่นก็คลังหลวงไม่ได้มีเพื่อวัดเราเลย นะเพราะฉะนั้น นี่จึงเป็นเรียกว่าไม่ได้เป็นผู้มั่งมีแต่บุญคุณของหลวงตามากกว่านั้นแม้ไม่มีก็พยายามต้องเจียดต้องหามาเพื่อตอบแทนพระคุณของท่านให้ได้เพราะนั้นขอให้พวกเราเข้าใจ ในหน้าที่หลักของเราคือการสวดมนต์ไหว้พระภาวนานั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมนี่คือหน้าที่หลักของเรา แต่เรามีวัตถุเนี่ยเครื่องทายทานอะไรต่ออะไรหน้าที่รองของเราก็คือการบูชาคุณผู้มีพระคุณแก่เราก็มีองค์หลวงตาบ้างมีชาติบ้างมีสังคมบ้างมีส่วนร่วมบ้างนอกจากนั้นก็คือเมตตาธรรมที่เราจะได้ช่วยสงเคราะห์สงหานี่คือหน้าที่ของพระเนี่ยหลวงตาท่านพูดเห็นไหมถ้าพระช่วยไม่ได้แล้วใครจะช่วย เนี่ยหมายถึงช่วยโลกช่วยสงเคราะห์ถ้าพระ ไม่เมตตาแล้วใครในโลกนี้จะเมตตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อมีแล้วก็มีแต่ต้องให้มีแต่ต้องเมตตา ถ้าพระไม่เสียสละใครจะเสียสละความหมายคือพระต้องเด่นพระต้องออกหน้าในสิ่งเหล่านี้นี่คือเหตุผลนะที่วัดเรามีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพราะคำพูดเหล่านี้ของหลวงตาก้องอยู่ในใจ เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อมีวัดมีวาแล้วเราจึงไม่ใช่วัดวาเพื่อการปิดกั้นความเมตตาปิดกั้นความเสียสละ ไม่เราเลยใช้วัดเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเมตตาเราเลยช่วยเหลือไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเลย นี่อีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวก็จะให้รถอะไรเข้ามาขอเนี่ยสมาคมคนพิการเนี่ยเข้ามาขอรถเข็นให้คนพิการ เราก็ไม่มีตังค์ไม่รู้ทำไงก็อ้าวนี่นี่เขานัดเข้ามาเนี่ยเขาจะมารับจะให้สามคัน สำหรับคนป่วยแบบหมุนเองได้ คนพิการหมุนเองได้สองคันคนพิการไม่ใช่คนป่วย แล้วก็อะไรแบบหมุนเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นเข็นให้นี่คือป่วยมากพิการมากกว่านั้นนี่ก็หนึ่งคันเราก็พยายามที่จะเจียดมาให้ได้ไม่มีก็พยายามไปพยายามทำให้มันมีให้ได้นี่ จะได้เข้าใจเอาละเพราะฉะนั้นเตรียมไว้นะวันที่สี่นะเนี่ยพวกเราที่จะมาช่วยกันรับพระพระก็มีหลายรูปนะใครรู้จักใครอะไรยังไงฝากพระคุยนะผมไม่ได้มาคุยในรายละเอียดด้วยนะว่าคุยแล้วมีรถกันถึงวันนั้นปรากฏมีคันเดียวเราก็ขึ้นหลังคากันไปอ่ะนะถ้าเอาอีแตนมานี่ยืนไปได้หมดนะผมเคยมาแล้วนะ <laughs> เอาอีแตนนี่ฟาดยืนไปได้เลยไปติดตัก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 ไปมั่วเข้าท่านะขับเข้าไปกลางงานเลยเนี่ยยิ่ง ดีมาก <laughs> อ่ะแล้วก็วันที่ห้าเดี๋ยวกับพี่นาเดี๋ยวมาคุยกันทีหนึ่งเลยเดี๋ยวกลับบอกไปนั่งภาวนากันนะ